118 ปีชาตกาลเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ อดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและอดีตทุติยสภานายกมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระนามเดิมว่าคำตาดวงมาลาเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2446 แรม 4 ค่ำเดือน 12 ณ บ้านต้น ตำบลบ้านต้น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันคืออำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น บิดาคือนายพิมพ์ มารดาคือนางแจ้ น้องสาว น้องชายคือนางบี้ นางเอื้อ นายเพิ่มดวงมาลา ชาวบ้านต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช 2459 ณ วัดศรีจันทร์ ตำบลบ้านต้น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระอาจารย์หน่อ เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์เป็นพระอุปัชฌาย์ ชีวิตกับการศึกษา สามเณรคำตาดวงมาลา เรียนอักษรธรรมและอักษรไทยน้อยกับพระอาจารย์หนู น้องชายพระอาจารย์หน่อ ในปีพุทธศักราช 2461 เข้าอบรมวิชาครูและย้ายไปอยู่วัดกลางเมืองเก่า ปฏิบัติรับใช้พระครูพิสารอรัญญเขต เจ้าอาวาสและเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในขณะนั้น สามเณรคำตาดวงมาลา เมื่อเข้ารับการอบรมวิชาครูที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยาการ สอบไล่ได้คะแนนอันดับที่ 4 แม้มีผู้ประสงค์จะให้ลาสิกขาแต่สามเณรคำตามีศรัทธาขออยู่ในเพศบรรพชิต ต่อมาได้รับการบรรจุเป็นครูประชาบาลประจำตำบลเมืองเก่า ในตำแหน่งครูน้อยได้รับเงินเดือน 6 บาท จากขอนแก่นมุ่งสู่เมืองกรุง ปีพุทธศักราช 2463 สามเณรคำตาดวงมาลา ลาออกจากครูประชาบาล ลาญาติโยมชาวขอนแก่นมุ่งสู่เมืองกรุง พร้อมด้วยเจ้าอธิการลี พระสังและสามเณรสาร เดินเท้า 9 วันถึงจังหวัดนครราชสีมา พักแรม 1 คืน แล้วขึ้นรถไฟมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร สามเณรคำตาดวงมาลาพำนักที่วัดพระยายัง โดยประสงค์จะอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร แต่ไม่มีห้องว่าง จึงย้ายไปพักณวัดชนะสงคราม อยู่กับพระอาจารย์ทองคำแพทย์กิจ เรียนหนังสือที่สำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร จากนั้นสามเณรคำตาดวงมาลาได้ย้ายจากวัดชนะสงครามมาอยู่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ถวายตัวเป็นศิษย์สมเด็จพระวรรณรัตน์ดิษฐ์อุทยมหาเถระเจ้าอาวาส อยู่ปฏิบัติรับใช้พระธรรมไตรโลกาจารย์เฮงเขมจารีมหาเถระ จากนามว่าคำตาสู่นามว่าอาจ สามเณรคำตาอาจหารเพียบพร้อมทั้งกายวาจาใจปริยัติแกล้วกล้าปฏิบัติเคร่งครัด พระธรรมไตรโลกาจารย์เฮงเขมจารีมหาเถระ จึงเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่าอาจ สามเณรอาจดวงมาลาเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2466 ณ พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ โดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์เฮงเขมจารีมหาเถระเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระญาณสมโพธิสวัสดิ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระศรีสมโพธิช้อยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าอาสโพแปลว่าผู้องอาจ พระมหาอาจผู้องอาจแห่งสังฆมณฑล ในปีพุทธศักราช 2466 พระอาจอาสโพสอบได้ปริญญาธรรม3ประโยคได้เป็นพระมหาอาจ และด้วยความมุ่งมั่นต่อการศึกษาท้ายที่สุดในปีพุทธศักราช 2472 พระมหาอาจสอบได้ปริญญาธรรม8ประโยคเมื่ออายุ 26 ปี บริหารกิจการคณะสงฆ์ จากวัดมหาธาตุสู่อยุธยา ในปีพุทธศักราช 2474 พระมหาอาจอาสโพปริญญาธรรม8ประโยคอายุ 28 พรรษา 8 ได้รับมอบหมายจากพระพิมลธรรมเฮงเขมจารีมหาเถระ เจ้าคณะมณฑลอยุธยา ให้ย้ายไปอยู่ที่วัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามคำขอของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น พระมหาอาจพร้อมด้วยภิกษุอีก4รูป มุ่งมั่นทำงานเพื่อพระศาสนาเป็นที่ยอมรับและศรัทธาของพระสงฆ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2477 พระมหาอาจอาสโพได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระศรีสุธรรมมุนีในขณะที่มีอายุ 32 พรรษา 12 ปีพุทธศักราช 2478 พระศรีสุธรรมมุนีอาจอาสภเถระ เป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดาราราม ได้พัฒนาการศึกษาคณะสงฆ์เป็นผู้อำนวยการศาสนศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดตั้งการศึกษาบาลีเป็นกรรมการศึกษาประชาบาลกรรมการแปลพระไตรปิฎก กรรมการตรวจสำนวนพระอภิธรรมและกรรมการแห่งสภาการศึกษาของคณะสงฆ์ ปีพุทธศักราช 2488 พระศรีสุธรรมมุนีอาจอาสภเถระ เป็นเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างความเจริญแก่ชาวอยุธยาอย่างมหาศาล ในขณะนั้น พระท่านปรีดีพนมยงค์ถึงกับกล่าวชมว่า ใต้เท้ามีพรสวรรค์จะต้องไปดูงานในต่างประเทศให้ได้ ปีพุทธศักราช 2488 พระศรีสุธรรมมุนีอาจอาสภเถระ เป็นสังฆมนตรีช่วยว่าการองค์การศึกษา ในปีพุทธศักราช 2489 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพเวที และเป็นแม่กองธรรมสนามหลวง ได้วางรากฐานการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยเพื่อสร้างพระให้เป็นคน พระมหาอาจอาสโพ ได้ไปอยู่อยุธยาในปีพุทธศักราช 2479 ถึงพุทธศักราช 2490 รวม 17 ปี ได้ปฏิบัติหน้าที่หนักเพื่องานพระศาสนา ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ตามลำดับ จนกระทั่งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระธรรมไตรโลกาจารย์ ในขณะที่มีอายุเพียง 44 พรรษา 23 พระธรรมไตรโลกาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ได้ย้ายจากวัดสุวรรณดารารามมาเป็นอธิบดีสงฆ์หรือเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ หลวงพ่อกล่าวอำลาชาวกรุงเก่าตอนหนึ่งว่า เมื่อมาที่นี้ในพ.ศ. 2474 การมาคราวนั้นมาแบบตัวเปล่า มีเพียงหัวใจและสังขารที่ห่อหุ้มด้วยผ้าสามผืน เมื่อถึงคราวที่ต้องไป จะขอไปแบบตัวเปล่า ขอเพียงผ้าสามผืน ในการปกครองคณะสงฆ์ในขณะนั้น ได้มีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2484 ได้แบ่งงานบริหารคณะสงฆ์ส่วนกลางเป็น 4 องค์การ คือองค์การปกครอง องค์การศึกษา องค์การเผยแผ่ และองค์การสาธารณูปการ ในปีพุทธศักราช 2490 พระธรรมไตรโลกาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นสังฆมนตรีว่าการองค์การปกครอง พระธรรมไตรโลกาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ขณะเป็นสามเณรคำตา ในปีพุทธศักราช 2460 ถึง 2463 เป็นครูโรงเรียนประชาบาลวัดกลางเมืองเก่า มีความเป็นครูมาตั้งแต่เด็ก ในปีพุทธศักราช 2474 ได้ไปพัฒนาการศึกษานักธรรมบาลีในอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2490 มาเป็นอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ร่วมบริหารมหาธาตุวิทยาลัย ร่วมดำเนินงานเปิดการศึกษาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตั้งโรงเรียนบาลีมัธยม ม.1 ถึงม.8 ตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตั้งอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช 2493 พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ ได้นิมนต์พระอาจารย์โชติกะธรรมาจริยะ ภิกษุชาวพม่ามาสอนพระอภิธรรมที่วัดระฆังโคสิตารามและที่วัดมหาธาตุ ในปีพุทธศักราช 2511 ก่อตั้งอภิธรรมโชติกาวิทยาลัยขึ้นที่วัดมหาธาตุ ในปีพุทธศักราช 2524 อภิธรรมโชติกาวิทยาลัย ได้เป็นหน่วยงานของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวโรกาสเฉลิมฉลอง 2,500 ปีแห่งพระพุทธศาสนา พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ ให้คำปรึกษาแก่ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีว่า ประเทศไทย ควรมีศูนย์รวมของชาวพุทธทั่วโลก จึงได้สร้างพุทธมณฑลขึ้นเป็นพุทธสถานสำคัญยิ่งในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2500 พระพิมลธรรม ได้ไปดูกิจการพระศาสนาที่ประเทศสหภาพเมียนมาและที่ประเทศศรีลังกา เห็นวิธีการสอนพระพุทธศาสนาแก่เยาวชนในวันอาทิตย์ในประเทศนั้นๆ จึงปรารภกับคณะผู้บริหารและพระนิสิตของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยว่า ประเทศไทยควรมีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์เพื่อสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กอันจะเป็นกำลังสำคัญต่อไปในอนาคต ในด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ ได้เทศสอนประชาชนโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตั้งแต่สมัยเป็นพระมหาอาจเช่น ในปีพุทธศักราช 2473 เทศสอนประชาชนในเขตจังหวัดชัยนาท พุทธศักราช 2474 เทศสอนประชาชนในจังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2476 เป็นคณาจารย์โทในทางเทศนา พุทธศักราช 2484 สมัยเป็นพระศรีสุธรรมมุนี เป็นคณาจารย์เอกในทางเทศนา หลวงพ่อถือว่า ให้ข้อแนะนำข้อคิดและคติธรรมสำคัญที่สุด ในด้านการส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐาน พระพิมลธรรม ได้ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 โดยส่งพระมหาโชดกญาณสิทธิ หรือพระธรรมธีรราชมหามุนีไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่า1 ปี และกลับมาพร้อมด้วยพระวิปัสสนาจารย์ชาวพม่า2 รูป คือหลวงพ่อพัฒทันตะอาสภะเถระ และหลวงพ่ออินทวังสะธรรมาจริยะ ปัจจุบันมีสำนักวิปัสสนากรรมฐานมากกว่า 400 แห่งในประเทศไทย พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ สนใจวิปัสสนาธุระตั้งแต่เยาว์วัย ใช้หลักวิปัสสนาสร้างคนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี วัดมหาธาตุถือเป็นศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งของชาวไทยและชาวต่างประเทศ หลวงพ่อได้จาริกสัญจรไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ วางรากฐานวิปัสสนากรรมฐาน สร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ยิ่งโดยตั้งสำนักวิปัสสนาในเรือนจำ3แห่ง คือเรือนจำเชียงราย นครปฐม และนนทบุรี พระพิมลธรรม ศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกอย่างสม่ำเสมอ ในเวลา 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 13 นาฬิกา และ 19 นาฬิกา โดยจดบันทึกประจำวันในเวลา 23 นาฬิกาในการทำงานของท่าน ตั้งแต่พุทธศักราช 2472 เป็นต้นมา และได้เทศนา บรรยาย เขียนบทความ และหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้เป็นจำนวนมาก ในด้านการสัมพันธ์กับประชาคมนานาชาติ ในปีพุทธศักราช 2495 พระพิมลธรรม นำพระมหาโชดก พระมหาบำเพ็ญ และสามเณรสวัย ไปเรียนที่ประเทศพม่า และในปีพุทธศักราช 2497 ได้เป็นผู้แทนคณะสงฆ์ไทยเดินทางไปประเทศพม่า เพื่อร่วมพิธีฉัตถสังคายนา โดยรัฐบาลพม่าได้ถวายตำแหน่งอัครมหาบัณฑิตแก่พระพิมลธรรมในปีเดียวกัน ในปีพุทธศักราช 2497 พระพิมลธรรมได้ส่งพระมหานครหรือพระราชรัตนโมลีและพระมหามนัส ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนวนาลันทา ภายใต้การดูแลของพระมหาเถระเจกัสสปะ ส่งพระมหาชูศักดิ์ไปเรียนที่ประเทศศรีลังกา โดยฝากไว้กับพระพีระชิรยานมหาเถระ ส่งพระมหาสุพรรณ พระมหาสาย และสามเณรพิทักษ์ไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ส่งพระกวีวรยานจำนงทองประเสริฐไปศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้านปรัชญา ปีพุทธศักราช 2502 พระพิมลธรรม ได้เดินทางไปประชุม MRA ซึ่งจัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น และในอีกหลายประเทศ องค์กรนี้ตั้งขึ้นที่ประเทศอังกฤษ โดยดร.แฟรงค์ บุชแมน มุ่งส่งเสริมสันติภาพและมิตรภาพ ยึดหลักสัจจะธรรมจาคะและเมตตา ในปีพุทธศักราช 2528 พระพิมลธรรม อาจอาสภมหาเถระ ได้รับแต่งตั้งเป็นสังคีติการกสงฆ์และเป็นสังฆปาโมกข์ฝ่ายพระอภิธรรมปิฎก ดูแลการตรวจชำระพระไตรปิฎกฉบับหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในวโรกาสที่เจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบนักษัตริย์ในพุทธศักราช 2530 วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2528 พระพิมลธรรม อาจอาสภมหาเถระ ได้รับพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ สมถวิปัสสนาญาณปรีชา อารัญญิกะมหาปรินายก ตรีปิฎกโกศล วิมลคัมภีรยานสุนทร บวรสังฆาราม คามวาสี อรัญญวาสี เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์องค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2431 สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ได้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2531 สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ ขณะอายุ 85 พรรษา 65 ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ปกครองดูแลพระสงฆ์ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด รวมทั้งภาคตะวันออกบางส่วน ความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2489 ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพเวที ได้ร่วมประชุมที่หอปริยัติเพื่อยกฐานะของมหาธาตุวิทยาลัย ต่อมา 9 มกราคม พุทธศักราช 2490 ได้ร่วมพิธีเปิดการศึกษามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมกับพระเถรานุเถระ 57 รูป ที่ตำหนักสมเด็จวัดมหาธาตุ โดยมีพระพิมลธรรม ช้อยฐานะทัตตเถระเป็นผู้ดำเนินการ และได้เปิดการศึกษาครั้งแรกที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2490 ในปีพุทธศักราช 2498 ขณะที่ดำรงสมณศักดิ์ที่พระพิมลธรรม ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยร่วมกับรัฐบาลเป็นตึก3ชั้น โดยความร่วมมือจากพระเถรานุเถระ ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทำให้การสร้างอาคารสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นสถานที่เรียนหนังสือของลูกหลานจนถึงปัจจุบัน ในด้านการตรวจชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเตปิตกัง ในปีพุทธศักราช 2500 พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ ได้ริเริ่มดำเนินการตรวจชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเตปิตกัง ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทั้งสามพระองค์ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานทุนส่วนพระองค์สำหรับจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับนี้ พระองค์ละ 70,000 บาท รวมเป็นเงิน 210,000 บาท ในปีพุทธศักราช 2491 พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ สมัยดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมไตรโลกาจารย์ ได้เป็นสภานายกมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2520 ได้กลับมาเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัย และในปีพุทธศักราช 2523 ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นสภานายกมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2524 พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ ได้รับพระบัญชากลับเข้าสู่ตำแหน่งอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นครั้งที่สอง วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2524 ได้มีลิขิตถึงปลัดกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2530 มีลิขิตถึงอธิบดีกรมการศาสนาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 4 เมษายน พุทธศักราช 2532 มีลิขิตถึงพระท่านนายกรัฐมนตรี ขอให้ลูกหลานชาวมหาจุฬาได้ใช้อาคารสังคิกะเสนาถราชวิทยาลัยเป็นสถานที่เรียนหนังสือ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เปิดดำเนินการศึกษาระดับปริญญาตรีในปีพุทธศักราช 2490 ผลิตบัณฑิต 34 รุ่น ถึงเวลาสมควรที่จะเปิดการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ ในฐานะสภานายกมหาวิทยาลัย จึงมีดำริในการจัดตั้งบัณฑิตวิทยาลัยขึ้น ซึ่งต่อมาพระสุเมธาธิบดีบุญเลิศทัตตสุทธิ ในฐานะสภานายกมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้สืบสานเจตนารมณ์ของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โดยประกาศจัดตั้งบัณฑิตวิทยาลัยในวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2531 ด้วยบุญบารมี นายแพทย์รัศมีและคุณหญิงสมปองวรรณิศรเจ้าของโรงพยาบาลสยาม ผู้ถวายความอุปถัมภ์เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระด้วยปัจจัยสี่ ด้วยความเคารพบูชาสูงสุด ประสงค์ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณ จึงได้ถวายความอุปถัมภ์แก่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยถวายที่ดินจำนวน 84 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา ที่ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสร้างสถานที่ทำการแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัย คณะผู้บริหารได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 โครงการก่อสร้างได้ดำเนินการตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน งานก่อสร้างก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว และปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนที่สถาบันการศึกษาแห่งนี้ได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด คติธรรม อุดมการณ์แห่งชีวิต มรดกที่ฝากไว้ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ เป็นผู้มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษา โดยมีคติธรรมในการดำเนินชีวิตว่า สอนลูกสอนหลาน พ่อมันประถม 4 ลูกมันต้องม.6 หรือม.8 หลานมันต้องปริญญาตรี เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ หรือหลวงพ่ออาจ ได้บันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า ขอจงให้มีโอกาส ขอจงให้มีความสามารถ ในอันที่จะได้บำเพ็ญความดี เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขแห่งมวลศิษย์ญาติมิตร ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะได้ลุถึงซึ่งอมตะมหานิพพานเทิน เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ มุ่งมั่นในการที่จะสร้างคนให้เป็นพระ สร้างพระให้เป็นคน สร้างคนให้เป็นใจพระ โดยถือทางธรรมเป็นบรรทัดฐาน นั่นคือ ฟื้นฟูวิปัสสนาธุระ สร้างพระเณรให้เป็นคนดี เป็นสามีเป็นบิดาที่ดีของโลก ส่งเสริมมหาวิทยาลัย ตั้งบาลีมัธยม ส่งเสริมพระที่อยู่เป็นพระให้เป็นปราชญ์ของศาสนาจริงๆ คุณภาพหาได้จากปริมาณ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ มีวัตรปฏิบัติที่น่าเลื่อมใสศรัทธา เป็นพระมหาเถระที่มีแนวคิดก้าวหน้า และอาจหาญในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง แม้การกระทำนั้นจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวท่านเอง แต่เพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและอนุชนรุ่นหลังแล้ว ท่านจะไม่ลังเลใจในการลงมือทำสิ่งนั้น ด้วยความเสียสละและเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด ท่านชี้ให้เห็นความจริงในโลกว่ามีทั้งความดีความร้ายปะปนกันอยู่ แต่ในที่สุดแล้วผู้มีปัญญาย่อมอยู่เป็นสุขและเอาชนะความร้ายได้ด้วยความดี ดังชีวิตจริงของเจ้าประคุณสมเด็จ ที่ได้เผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายและผ่านพ้นมาได้ด้วยความดี ดังที่เจ้าประคุณสมเด็จได้ประพันธ์ไว้ว่า ความร้ายในโลกล้วนเหลือหลาย รุมรอบรบใจกายเกลื่อนแท้ สิ่งอื่นจักหักหายหาห่อนหรือมี เว้นแต่ความดีแก้กลับร้ายกลายดี